สวัสดีครับผมอัซฟัร มามุเลขที่369นะครับวันนี้ผมจะมาเช็คที่หนึ่งlapที่6เช็คที่1ครับผมวันนี้ก็คือโค้ดผมนะครับแล้วนี่จะเป็นร่องรอยในการใช้ serial monitor ครับโอเควันนี้ผมจะมาทดลองนะครับโอเคผมอยู่เลขโดดเลขหนึ่งครับผมกดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกหกเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลข A เลขศูนย์เลข B ของครับ
เช็คหนึ่งครับว่าโค้ดผมเป็นมายังไงถึงทำเช็คหนึ่งได้ครับอันนี้ก็คือเซฟโค้ดผมนะครับ หลักๆก็คือนี่คือ ADC เป็นฟังก์ชันในการอ่านค่าครับจาก ADC ครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชันตัวนี้ครับก็จะไปดูค่ามาว่าADC จะเป็นค่า analog เท่าไหร่ครับ ก็คือเป็นการแปลงอะไรมาแล้วครับจะอันนี้ก็จะเป็นการเซตใหม่หมดเลยครับ ก็คือว่าเวลาเข้ามาฟังก์ชันนี้จะเป็นการเซตรีเซ็ตใหม่หมดเลย จะไม่รู้ว่าค่าไหน แต่ตรงนี้จะไม่ยุ่งครับผมว่าอันเนี้ยหนึ่งเอาไป AND กับค่าแล้วจะได้ค่าเดิมใช่ไหมครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นการ XOR ระหว่าง A ครับ ก็คือเราส่งค่าพารามิเตอร์มาตรงนี้เป็น 5 นะครับพอมา XOR ตรงนี้ก็จะได้เป็น 5 ตรงนี้ครับ จากนั้นก็จะเริ่มทำการแปลงครับ enable analog to analog ไป converter ครับก็เป็น digital อันนี้ก็จะรอให้ ADF ในตรงนี้ครับ บิตที่ ADF เนี่ยรอกลายเป็น 1 ถ้ากลายเป็น 1 เมื่อไหร่ก็จะหลุดจากวงโคจรนี้ ก็จะมาอยู่ตรงนี้พอมาตรงนี้เสร็จก็จะเป็นการเคลียร์ ADF flag กลับเป็นเหมือนเดิม0แล้วก็จะส่งค่ากลับไป พอส่งค่ากลับไปแล้ว ส่งค่ากลับไปแล้วก็จะมาที่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นการตรวจสอบว่าเรากดจริงหรือเปล่า เรากดปุ่มจริงๆหรือเปล่า ถ้าเรากดปุ่มไม่จริงก็จะวนอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ไม่ผ่านตรงนี้ แต่ถ้าเรากดปุ่มจริงๆเราก็จะได้ค่าที่มันมากกว่า 33 แล้วก็อันนี้ค่าที่จาก previous ครั้งก่อน ก็จะมากกว่า 6 เวลามาลบกันแล้วใส่ absolute counter ก็จะ counter นี่จะเป็นการตรวจว่าเรากดจริง ๆ หรือเปล่าครับ พอมาตรงนี้แล้วก็จะเก็บค่าตัวนี้ของข้างข้างก่อน แล้วดูว่า counter เท่ากับมากกว่า 20 ก็เป็นการกดจริง ๆ หรือเปล่า มาตรวจสอบอีกทีหนึ่งถ้ามากกว่า 20 ก็ลงมาตรงนี้ได้ครับ น้อยกว่า 20 หรือเปล่าค่าตรงนี้ผมก็ได้มาจากการที่ผมกด serial monitor ตรงนี้ครับ ผมก็จะเป็น 1 ผมก็จะใส่ 1 ค่า min max ตรงนี้ครับ นี่ผมกดเลข1นะครับ ผมจะมาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เช็คทีละที่เลยครับ กดตรงนี้ได้ปุ่ม กดตรงนี้ได้add value เท่าไหร่ add value เท่าไหร่ ก็จะมาใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Python ที่เพื่อนผมทำไว้นะครับ ก็จะเป็นการใส่ค่าตรงนี้ ใส่ค่า r ตรงนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็คอลัมน์ตรงนี้ ก็จะมาดูว่าค่า min max ตรงนี้เท่าไหร่ ก็อันนี้เป็นค่า default ที่ผมใส่ไว้ก่อนที่จะทำก่อนที่จะมาเช็คว่าปุ่มนี้อ่านได้ค่าเท่าไหร่ครับก็คิดว่ามีแค่นี้แล้วครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอัซฟัร มามุนะครับวันนี้ผมจะมา demonstration ใน lab ที่ 6 เช็คที่ 2 นะครับ ตัว R ที่ผมเพิ่มไปคือ R4 ในคอลัมน์ที่ 4 ผมเพิ่มเป็น R 560 ครับ นี่คือโค้ดผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีร่องรอยการใช้ Serial Monitor นะครับในการใช้ผมดูขาADC นะครับ คือมัน convert กลายเป็นดิจิตอลผมก็ต้องมาดูขาไว้ว่าแต่ละครั้งที่ผมกดไปเนี่ย ผมได้ค่าดิจิตอลเท่าไหร่ครับ ผมก็จะมาใส่ไว้ในช่องนี้ min max นะครับ โอเค อันนี้มาจะกด 1 นะครับ กด 2 กด 3 กด A กด 4 กด 5 กด 6 กด B จะได้เป็น B ครับ กด 7 จะได้เป็น 7 กด 8 กด 9 กด C กดดอกจัน E กด 0 ได้ 0 กด hashtag ได้ F กด D ได้ D dog โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเช็ค2นะครับใน lab ที่6นี่ก็คือโค้ดของผมนะครับ ก็จะมีint adc list unsigned char a ครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันอ่านanalog จาก analog นะครับ ก็จะแปลงเป็นดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็เป็นtable นะครับ จะมี 1 ถึง 14 15 ครับ converter ADC อันนี้จะเป็นการประกาศครับ แล้วก็อันนี้เป็น display 7 segment นะครับ ไปทาง port D อันนี้ก็คือ void setup นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็น void <coughs> จะเป็น void loop ครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น void setup ที่ผมเซตไว้ก็จะให้อันนี้เป็น output ครับ คือการส่ง high ไปทั้งหมดไปทาง port D ก็จะเป็นทางแสดงที่เป็นการแสดง 7 segment ตรงนั้นครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น input นะครับ แล้วก็นี่จะเป็น display แรกๆก็จะให้เป็น0ครับ แล้วก็อันนี้ ADMUX ครับ ADMUX ผม ADMUX ผมจะให้เป็นบิตที่6นะครับเขาจะให้เป็นการใช้reference จาก5โวลต์ครับ แล้วก็ บิตที่5เขาจะให้เป็น0ก็จะใช้เป็นมากมากจากขวาทางขวาก็คือ ตรงนี้ครับ อันนี้ครับ ก็จะมาจบทางขวาครับ ผมจำกัน แล้วก็ไอ้01ไอ้101อันนี้ก็คือ ADC5 ครับ ให้เป็นทางเปิดรับนะครับ เป็น PC in เป็น init ครับ แล้วก็ADSR5 บิตที่ 7 นี่ก็จะเป็นการ enable ADC ก็คือให้ทำการ สามารถในการ converter ได้ครับ แล้วก็0แล้วก็บิตที่ 6 เนี่ยก็คือยังไม่ทำถ้าอันนี้เป็น high ก็จะทำเลยครับ แล้วก็ไม่มี interrupt แล้วก็บิตที่0ถึง3ครับ ก็จะเป็น128 per scalar ครับ ที่เกี่ยวกับความถี่ของ microchip แล้วก็ไปที่ฟังก์ชัน ไปที่ void loop เลยกันครับ ก็จะเป็นการอ่านค่าจาก ADC read ADC 5 ฟังก์ชันนี้ครับ ก็จะเป็นการ all ทุกก็จะเป็นการเริ่มแรกก็จะเป็นการเคลียร์ค่าทุกอย่างครับ เพื่อจะดูว่าจะอ่านจากขาไหนครับ พอเคลียร์ค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเคลียร์ค่าเฉพาะ0ถึง3ครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดเขาจะเคลียร์ใหม่ทุกครั้งในการอ่านขานะครับ ก็จะเคลียร์ค่า0ถึง4 0ถึง3ครับ แล้วก็ค่านี้ก็จะไม่เคลียร์ก็จะเอาค่าเดิมนะครับ ก็ input ก็จะ x ออกจาก5ตรงนี้จะเป็นผมอ่านค่าที่5ใช่ก็จะเข้ามาตรงนี้ เข้ามานี้ก็จะมา x ตรงนี้ก็จะได้ตรงนี้เป็น101ครับ ก็จะเป็น5ครับ แล้วตรงนี้ก็จะรอให้ ADF กลายเป็น1ก่อน ถ้าเป็นกลายเป็น1เมื่อไหร่ก็จะหลุดจากวงโคจรนี้วงโคจร while นี้ ก็จะมาตรงนี้ก็จะเคลียร์ flag กลับเป็นเหมือนเดิมให้เป็น0เพื่ออ่านค่าใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็ return ADC มาที่ void loop ตรงนี้ จากนั้นพอได้ค่านี้แล้วก็จะทำการแปลงกลายเป็น decode ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าเรากดปุ่มจริงหรือเปล่า ถ้าเรากดปุ่มจริงแล้วก็จะบวกเขาเป็น1บวกบวกบวก พอบวกเขาน้อยน้อยกว่า 20 แล้วใช่ปะพอน้อยกว่า 20 ก็ลงมาทำตรงนี้ได้เลยครับ โอเค ไอ previous ADC นี่ก็คือเป็นการเก็บค่าของก่อนหน้านี้มาแล้วก็มาลบกับตัวนี้ ผมมาลบแล้วน้อยกว่า-6หรือเปล่า ถ้าน้อยกว่าก็ยังไม่ใช่ครับ ก็จะไม่ทำต่อ แล้วก็อันนี้คือการที่เป็นโค้ดผมนะครับ ของเช็คที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็น serial monitor ที่ผมเปิดไว้ เพราะว่าผมก็จะเช็คว่าขาไหนเนี่ยขาดปุ่ม keypad ของผมเนี่ย ปุ่มไหนจะอ่านค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะมาเช็คเลยครับว่าผมได้เท่าไหร่ ก็จะมาใส่ในนี้ทีละอันเลยครับ แต่ by default ที่ผมก่อนทำนั้นผมได้จากโค้ดของเพื่อนครับ ที่เขาทำเป็น Python ครับ ก็อันนี้ by default ที่ผมเซตไว้แรกๆ ก็คือผมใช้ R 560 ครับ เพราะว่าผมเห็นใน lab ผมลองรู้สึกว่าค่านี้มันเหมาะที่สุดแล้วค่า R นี้ผมเห็นใน lab ครับ ก็เลยมองว่าผมลอง test แล้วมันรู้สึกว่าค่ามันค่อนข้างที่จะห่างพอสมควรครับในการลองใช้ดู แล้วผมก็ใช้จริงแล้วก็ใช้ได้ด้วยครับ แต่ว่า by default เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับในเช็คจริง ๆ ครับ ในเช็คจริง ๆ ก็ค่าที่เลขหนึ่งก็ผมจะเซตแค่40กับ60ก็ค่าก็โดดไปเยอะครับ แล้วก็เลขที่ไม่ใช่ดิดอกจันนะครับ ดอกจันผมดอกจันอ่ะก็185 710เนี่ยครับ ก็ค่าผมอ่ะอยู่แค่นี้เองครับ จากการที่คำนวณแล้วมันต่างกันครับ แล้วก็ศูนย์ครับศูนย์คือ795ถึง830ใช่ไหมครับ927ที่ผมคำนวณไว้อยู่ที่927กับ935แต่ความเป็นจริงแล้ว795ถึง830 830เท่าที่ผมกดดูที่ serial monitor มันอยู่ค่าประมาณนี้ครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมครับ ก็จะเป็น880ถึง900ตอนนี้คือ958อันนี้900ถึง930ดีครับ อยู่ที่968 976ฉะนั้นเนี่ยมันต่างกันมากครับผมขอจบเพียงการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ